เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา อัจฉริยภาพเหนือกฎหมาย และความเมตตาเหนือกฎเกณฑ์ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Infinity File ครับ เรากำลังจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังฉากที่ทุกคนเห็นของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เพื่อเปิดเผยความจริงที่ว่า การเลื่อนยศและการเลื่อนตำแหน่งอันสูงส่งของพระองค์นั้น ไม่ได้มาเพราะพระชาติตระกูลเพียงอย่างเดียว และมันไม่ได้มาอย่างง่ายดายเลยแม้แต่น้อย พระองค์ต้องทรงต่อสู้กับอะไร ต้องทรงพิสูจน์พระองค์เองอย่างไร ต้องทรงทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิต ในฐานะนักกฎหมาย ผู้ผดุงความยุติธรรม นักการทูตที่แบกรับความหวังของประเทศชาติ และผู้ให้ที่มองเห็นคุณค่าในชีวิตของทุกคน ในคลิปนี้เราจะมาไขปริศนาทั้งหมดนั้นครับ เราจะพาไปรับรู้ถึงหยาดเหงื่อ ความมุ่งมั่น และหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ที่เป็นรากฐานสำคัญของพระเกียรติยศที่ทรงได้รับทุกประการ เพราะความจริงที่อยู่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้น ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่คือบทเรียนที่สอนให้เราได้รู้ว่า คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งที่ได้มา แต่อยู่ที่การกระทำที่สร้างขึ้นครับ ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นประจักษ์พยานในทุกก้าวของพระองค์ ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เราทุกคนครับ ตอนที่หนึ่งปฐมบทแห่งชีวิต เส้นทางที่ถูกสลักสลา ณรุ่งอรุณของวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต แสงแรกแห่งวันได้ทอประกายลงบนแผ่นดิน เพื่อเป็นพยานในการประสูติของพระราชธิดา พระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งยังทรงเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ผู้ทรงได้รับพระนามอันเปรียบเสมือนแสงแห่งคุณค่าว่า พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ชีวิตของพระองค์มิได้เริ่มต้นด้วยพรหมลิขิตที่ง่ายดาย แต่ถูกหล่อหลอมด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ การศึกษาของพระองค์เริ่มต้นที่โรงเรียนราชินี ซึ่งเป็นสถาบันที่ปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมอันดีงาม จากนั้นทรงศึกษาต่อณโรงเรียนจิตรลดา ซึ่งเป็นโรงเรียนที่บ่มเพาะวิชาความรู้และวินัยในตนเอง ก่อนจะเสด็จไปทรงหาความรู้ณโรงเรียนฮีทฟิลด์ประเทศอังกฤษ เพื่อเปิดโลกทัศน์ให้กว้างไกล และได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมที่แตกต่าง แต่บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อทรงเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา พระองค์ไม่ได้ทรงเลือกเส้นทางที่ง่ายดาย แต่ทรงเลือกที่จะเจาะลึกในศาสตร์ที่ต้องใช้เหตุผล ความคิด และความยุติธรรม นั่นคือนิติศาสตร์ ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งทรงศึกษาอย่างมุ่งมั่น จนสำเร็จการศึกษาด้วยเกียรตินิยมอันดับสอง และในเวลาเดียวกันนั้นเอง ทรงเลือกที่จะเรียนรู้ด้วยตนเองในสาขาวิชารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยจนสำเร็จการศึกษาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ถึงความอุตสาหะที่ไม่ธรรมดาของพระองค์ และเพื่อที่จะเข้าถึงแก่นแท้ของกฎหมายอย่างสมบูรณ์แบบ พระองค์ได้ทรงเดินทางไปศึกษาต่อ ณ มหาวิทยาลัยคอเนล ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงที่สุด ทรงศึกษาจนสำเร็จปริญญาโทและปริญญาเอกด้านกฎหมาย ซึ่งต้องใช้ความทุ่มเทอย่างมหาศาล และนับเป็นการเตรียมความพร้อมอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อที่จะนำความรู้ที่ได้มาใช้ในการรับใช้แผ่นดิน
ตอนที่สอง เส้นทางสู่กระบวนการยุติธรรมที่เปี่ยมด้วยเมตตา หลังจากที่ทรงได้รับการยอมรับในฐานะบัณฑิตผู้ทรงปัญญาแล้ว พระองค์มิได้ทรงเลือกเส้นทางที่สะดวกสบาย แต่ทรงเลือกที่จะนำความรู้ด้านกฎหมายอันลึกซึ้งมาใช้เพื่อรับใช้แผ่นดินอย่างจริงจัง ทรงเข้าสู่ตำแหน่งอัยการผู้ช่วยในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อเรียนรู้การทำงานในระบบกระบวนการยุติธรรมจากรากฐาน สำหรับพระองค์แล้ว กฎหมายไม่ใช่เพียงบทบัญญัติที่แห้งแล้ง แต่คือเครื่องมือในการอำนวยความยุติธรรม และคืนโอกาสให้แก่ผู้คน นี่คือเหตุผลที่ทรงเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่อย่างใกล้ชิด ในฐานะอัยการประจำกอง สำนักงานคดียาเสพติด ซึ่งเป็นงานที่ต้องเผชิญหน้ากับความซับซ้อนของคดีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตผู้คน ทรงใช้ความรู้ความสามารถในการพิจารณาสำนวนคดีต่างๆ เพื่อให้เกิดความยุติธรรมสูงสุดแก่ทุกฝ่าย จากนั้นทรงได้รับการแต่งตั้งเป็นรองอัยการจังหวัดในหลายพื้นที่สำคัญ ทั้งอุดรธานี พัทยา และหนองบัวลำพู การทรงงานในตำแหน่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่การนั่งอยู่บนโต๊ะทำงาน แต่ทรงเลือกที่จะลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาของผู้คนด้วยพระองค์เอง ทรงได้เห็นถึงความเป็นจริงที่ว่า หลายคนที่ก้าวพลาดเข้าสู่เรือนจำนั้น ไม่ใช่ทุกคนที่กระทำความผิดด้วยเจตนาร้าย แต่หลายคนเป็นเพียงเหยื่อของความยากจน การขาดโอกาส หรือแม้แต่การถูกชักนำไปในทางที่ผิด ด้วยพระทัยที่เปี่ยมด้วยความเมตตา และลึกซึ้งในหลักมนุษยธรรม พระองค์จึงมีพระดำริในการก่อตั้ง โครงการกำลังใจในพระดำริ ขึ้นตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นโครงการที่ริเริ่มขึ้นจากความสนพระทัยในสภาพชีวิตของผู้ต้องขังหญิง โครงการนี้เปรียบเสมือนแสงสว่างที่ส่องไปในมุมมืดของสังคม เพื่อมอบโอกาสและกำลังใจให้แก่ผู้ต้องขังหญิง เด็กที่ติดท้องแม่เข้าจำคุก และผู้ต้องขังสูงอายุ พระองค์ทรงเชื่อมั่นในคุณค่าของความเป็นมนุษย์ว่า ทุกคนมีสิทธิที่จะได้รับโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ และด้วยพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล พระองค์ทรงผลักดันให้แนวคิดนี้ไปสู่เวทีโลก จนได้รับการยอมรับในระดับสากล และนำไปสู่การจัดทำข้อกำหนดกรุงเทพ Bangkok Rules ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิง ที่ทั่วโลกต่างนำไปใช้เป็นแนวทางในปัจจุบัน ตอนที่ สาม บทบาทในเวทีโลก การสร้างชื่อเสียงด้วยความสามารถที่แท้จริง หลังจากที่ทรงสร้างคุณประโยชน์ในแผ่นดินไทยอย่างต่อเนื่อง พระองค์ได้ทรงก้าวสู่บทบาทใหม่ที่ยิ่งใหญ่และท้าทายยิ่งกว่า นั่นคือการนำความรู้ความสามารถด้านกฎหมาย และประสบการณ์จากงานในประเทศ ไปสู่เวทีระดับโลก ในฐานะนักการทูต พระองค์ทรงเริ่มต้นการปฏิบัติภารกิจ ณ คณะทูตถาวรแห่งประเทศไทย ประจำองค์การสหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์ก การทรงงานในตำแหน่งนี้ไม่ใช่เพียงการเข้าร่วมประชุม แต่เป็นการนำความสามารถอันเป็นเลิศในการเจรจา และการกำหนดท่าทีของประเทศไปใช้ในการประชุม สมัชชาสหประชาชาติ สมัยที่ หกสิบ โดยทรงรับผิดชอบงานในกรอบคณะกรรมการที่สำคัญหลายคณะ ได้แก่ คณะกรรมการที่ สาม ว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรม และความยุติธรรมทางอาญา และคณะกรรมการที่ หก ว่าด้วยกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งรวมไปถึงการต่อต้านการก่อการร้าย ในฐานะองค์ผู้แทนพระองค์ทรงแสดงให้เห็นถึงพระปฏิภาณไหวพริบ และความสามารถอันเฉียบแหลม เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวต่างชาติ ว่าไทยแลนด์มีบทบาทสำคัญในประเด็นที่ละเอียดอ่อนระดับโลก ทั้งยังทรงประทานข้อคิดเห็น และข้อสังเกตอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อการกำหนดท่าทีของกระทรวงการต่างประเทศของไทย จากนั้นในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระองค์ทรงได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอันทรงเกียรติสูงสุดในสายงาน นั่นคือ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐออสเตรีย และยังทรงควบตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำสาธารณรัฐสโลวาเกีย และสโลวีเนียอีกด้วย บทบาทของพระองค์ในฐานะเอกอัครราชทูต ถือเป็นบทพิสูจน์ถึงความไว้วางพระราชหฤทัยในปรีชาสามารถในการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ทรงใช้พระอัธยาศัยและพระจริยวัตรอันงดงาม ในการสร้างความสัมพันธ์อันดี และเพิ่มพูนบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศได้อย่างเป็นรูปธรรม ตอนที่ สี่ พระกรณียกิจเพื่อผู้ด้อยโอกาส แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แม้จะทรงปฏิบัติพระภารกิจในตำแหน่งสำคัญ ทั้งในสายงานกฎหมายและการทูต แต่พระทัยของพระองค์ยังคงมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสในสังคมเสมอ พระกรณียกิจด้านสาธารณกุศล จึงเป็นบทที่สำคัญที่สุดที่แสดงให้เห็นถึงความเมตตาอันล้นเหลือ
เรื่องราวของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายาก สภากาชาดไทย เริ่มต้นขึ้นจากเหตุการณ์จริงที่สะเทือนใจในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ขณะที่กรุงเทพมหานครเผชิญกับอุทกภัยครั้งร้ายแรง ผู้คนจำนวนมากต้องทุกข์ทรมาน และรู้สึกว่าขาดที่พึ่ง พระองค์ทรงเห็นถึงความเดือดร้อนนั้น และไม่ทรงลังเลที่จะลงมือช่วยเหลือด้วยพระองค์เอง ทรงออกรับน้ำใจจากผู้ไม่ประสบอุทกภัย ณ สถานีบริการน้ำมัน และทรงนำถุงยังชีพไปมอบให้แก่ประชาชนถึงพื้นที่ประสบภัยด้วยพระองค์เอง การทรงงานของพระองค์ในครั้งนั้น ได้ช่วยยุติเหตุการณ์กระทบกระทั่งที่เกิดจากความเครียดของผู้คน และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบภัยอย่างมหาศาล ชื่อของเพื่อนพึ่งพายามยาก จึงไม่ได้เป็นเพียงชื่อของมูลนิธิ แต่เป็นคำมั่นสัญญาที่ทรงยึดมั่นว่าจะอยู่เคียงข้างประชาชนในยามทุกข์ยากเสมอ ตอนที่ ห้า การสถาปนาพระอิสริยยศ บทสรุปแห่งความทุ่มเทและเสียสละ ทุกท่านครับ เรื่องราวที่เราได้เล่ามาทั้งหมด เปรียบเสมือนการเดินทางของชีวิตที่ค่อยๆ สั่งสมคุณค่า และในที่สุดก็ถึงช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ช่วงเวลาแห่งการได้รับการยอมรับอย่างสมบูรณ์จากแผ่นดิน ในวันที่ ห้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอันยิ่งใหญ่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริว่า พระราชธิดาพระองค์ใหญ่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยความวิริยะอุตสาหะ และพระกตัญญูกตเวทิตามาโดยตลอด จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาพระเกียรติยศขึ้นตามโบราณราชประเพณี จากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา จึงได้รับการสถาปนาเป็น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี แต่ความยิ่งใหญ่ยังไม่สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ครับ เพราะในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้สถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายใน มีพระนามตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา พระนามกรมที่ได้รับพระราชทานนี้ไม่ใช่เพียงการเพิ่มเกียรติยศ แต่เป็นการเฉลิมพระเกียรติถึงพระปรีชาสามารถ และพระกรณียกิจที่ทรงสร้างคุณประโยชน์อันมหาศาลแก่ประเทศชาติและประชาชนมาโดยตลอด ทุกบทบาทที่ทรงปฏิบัติ ทั้งในศาล ในเวทีโลก และในใจของผู้คนที่ทรงเคยช่วยเหลือ ล้วนเป็นดั่งรากฐานที่นำพาพระองค์ไปสู่พระเกียรติยศสูงสุดที่ทรงรับ ทุกท่านครับ เรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เล่ามา ไม่ได้เป็นเพียงแค่ลำดับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ แต่ได้ทิ้งข้อคิดอันลึกซึ้ง ไว้ให้เราได้ไตร่ตรองถึงความหมายที่แท้จริงของชีวิตครับ สิ่งที่เรื่องราวนี้สอนเราไม่ใช่เพียงแค่การไต่เต้าสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น แต่คือการใช้ทุกช่วงเวลาในชีวิต เพื่อสร้างคุณค่าและประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นอย่างแท้จริง พระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใด ตั้งแต่นักศึกษา นักกฎหมาย ไปจนถึงเอกอัครราชทูต หัวใจที่มุ่งมั่นช่วยเหลือผู้คนก็ยังคงอยู่เสมอ ข้อคิดที่สำคัญที่สุดคือ ความยิ่งใหญ่ของคนไม่ได้วัดกันที่ยศถาบรรดาศักดิ์แต่ถูกวัดกันที่หัวใจที่พร้อมจะให้ และเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นในยามทุกข์ยาก ความเพียรพยายาม การใฝ่รู้ และการเสียสละเพื่อส่วนรวมต่างหาก ที่จะทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่า และเป็นที่จดจำอย่างแท้จริงครับ เรื่องราวของพระองค์คือเครื่องเตือนใจว่า หากเรามีความมุ่งมั่นที่จะทำความดี ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และเกียรติยศสูงสุดจะตามมาเองในที่สุด และแสงสว่างที่เราสร้างขึ้นนั้น จะส่องนำทางให้แก่ผู้คนอีกมากมาย ที่กำลังต้องการกำลังใจครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูง ที่ได้ร่วมเดินทางมากับเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ในตอนสุดท้ายนี้นะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสนำเสนอพระประวัติ และพระกรณียกิจอันทรงคุณค่า ของสมเด็จเจ้าฟ้า กรมหลวงราชสารินี สิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ให้ทุกท่านได้รับฟังกันอย่างละเอียดลึกซึ้ง ผมเองไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือนักประวัติศาสตร์ แต่เป็นเพียงผู้ถ่ายทอดเรื่องราวที่เปี่ยมด้วยความเคารพ หากมีข้อผิดพลาดประการใดในการนำเสนอ หรือการใช้ถ้อยคำที่อาจไม่เหมาะสม ผมกราบขออภัยมาณที่นี้ และขอสัญญาว่าจะน้อมนำทุกคำแนะนำไปปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไป หากทุกท่านชื่นชอบเรื่องราวที่ผมได้นำเสนอ โปรดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานทุกคนนะครับ และหากมีข้อคิดเห็นหรือข้อซักถามใด ๆ สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้เลย ผมยินดีน้อมรับทุกความเห็นครับ สุดท้ายนี้ขอฝากให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องราวทางประวัติศาสตร์นั้น เปรียบเสมือนภาพวาดที่มีหลายมิติ การทำความเข้าใจในมุมมองที่แตกต่างนั้น จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ ก่อนจากกัน ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ และขอให้รักษาสุขภาพให้แข็งแรง ขอลาทุกท่านไปกับคลิปนี้ สวัสดีครับ